คือผมจะทานอาหารเช้ากับอาหารกลางวัน เหมือนเดิมทุกวันเป็นสูตร Bryan Johnson เนี่ยแคลอรี่ที่เข้าร่างกายเนี่ยจะต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆ แล้วเดี๋ยวดูซิว่า จะส่งผลต่อร่างกายยังไงบ้าง แล้วก็บอกว่าทำไมชีวิตมันน่าเศร้าจังต้องทานเหมือนเดิมทุกวัน ไม่เลย เรามี energy มากขึ้น มี หัวสมองที่โฟกัสได้มากขึ้น อืม
Challenge เนี้ยเรามี Super Veggie กับ Nutty Pudding ด้วยนะคะ
อืม
สองอย่างเนี้ยคุณท็อปคิดว่าเราเอาไปใช้จริงในชีวิตได้ไหม
ผมว่าใช้ได้ในช่วง reset ร่างกาย แต่ให้กินตลอดชีวิตอะไม่ไหว คือมันเขียวอือเลยอะแต่ผมว่าทุกคนทำสามารถทำได้ แต่ไม่ต้องทำตลอดชีวิตทำแค่เดือน สอง เดือนเพื่อ reset ลำไส้เฉยๆเพียงเดือน สอง เดือนร่างกายมันเปลี่ยนละแล้วก็หลังจากนั้นก็พอ clean up ลำไส้เสร็จก็ detox จากนั้นแล้วก็หันมากิน clean ปกติได้